พกพาไปด้วยทุกที่ลำไยไหทองคำเที่ยวต่างประเทศไม่ลืมสิ่งสำคัญสิ่งนี้ค่ะเรามาดูข่าวของลำไยไหทองคำกันนะคะ เมื่อวันที่ 4 กันยายน 2567 ทำเอาแฟนคลับทั่วโลกฮือฮาเมื่อลำไยไหทองคำนักร้องคิวทองเจ้าของฉายา ราชินีอินดี้ออกมาประกาศโกอินเตอร์ทั่วยุโรป 9 ประเทศ ซึ่งก็ได้แก่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ สวีเดน ฟินแลนด์ เยอรมนี นอร์เวย์ เบลเยียม ออสเตรเลีย และเดนมาร์ก งานนี้ไม่ธรรมดาเพราะสาวลำไยพร้อมด้วยทีมงานแดนเซอร์ นักดนตรี ยกขบวนกันไปแบบจัดเต็มเอาใจแฟนทั่วโลกแบบจุใจกันเลยค่ะ ล่าสุดสาวลำไยก็เสิร์ฟภาพสุดสวย สุดปังระหว่างทัวร์ยุโรปแวะพักผ่อนเที่ยวกรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส สุดแฮปปี้ผ่านเพจเฟซบุ๊กไหทองคำระบุข้อความว่าลำไยไหทองคำแบกไหทองคำไปเที่ยวเมืองปารีส อีกทั้งยังเสริมอีกว่าไหทองคำมีความสำคัญกับน้องลำไยมากๆ เพราะฉะนั้นน้องไปที่ไหนต้องแบกไหทองคำไปด้วยน่ารักมากๆค่ะ พร้อมแนบภาพลำไยยืนโพสท่าสวยจริง ในชุดยีนสุดเท่คู่กับไหทองคำอันเป็นเอกลักษณ์โดยมีพื้นหลังเป็นหอไอเฟล ตั้งตระหง่าท่ามกลางแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมกันแบบอาทิเลอค่าดูเรียบมีราคาสวยแบบนิ่งๆ ชื่นชมเสมอนะคะ สวยและเก่งสุดฮอตประสบความสำเร็จดีใจด้วยนะคะ และบ้างก็บอกว่าเอาไหขึ้นรถไฟไปนำเด้ออย่าลืมไหเก่งจังเลย สวยอดทนมากสำเร็จ สวยมากๆเลยค่ะไหทองคำปังมากๆ และบอกว่า สวยไม่ลืมจุดเริ่มต้น สวยมากๆเลยค่ะไหทองคำปังมากค่ะถือเป็นนักร้องที่โด่งดังมากๆ ในตอนนี้ไม่ว่ายุคไหนนะคะลำไยไหทองคำก็ถือเป็นนักร้องสาวที่โด่งดังมากและมีความสามารถแบบมากๆ ไม่ว่าการเต้นการร้องของเธอนั้น เรียกว่าสวยเก่งไม่มีที่ติและมีเอกลักษณ์ของตัวเองที่ใครๆก็เลียนแบบเธอได้ไม่เหมือนเธอ และก็ไม่มีใครเหมือนด้วยค่ะ ด้วยเหตุนี้เธอจึงประสบความสำเร็จมากมายบนวงการนักร้องโดยภาพของเธอนั้นจะสวยแบบไหนขนาดไหนเราไปชมภาพพร้อมๆกันเลยนะคะ